สวัสดีตอนเช้าวันอังคารนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูม่อมจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่สิบเก้าภูมิปัญญาท้องถิ่นนะลูก Local Wisdom Local Wisdom ก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นภาษาอังกฤษนะลูก ภาษาจีนก็ ดีฟางจู้เฟย ดีฟางจู้เฟยใช่ไหมคะ อ่าวันนี้นะคะ วันอังคารใช่ไหมลูก เมื่อวานวันจันทร์คุณครูม่ำสอนเกี่ยวกับหน่วยความหมายของภูมิปัญญาท้องถิ่นใช่ไหมคะ แล้วคุณครูม่ำก็ได้ยกตัวอย่างรูปภาพ สั้นๆใช่ไหมลูกให้รู้ว่า ความหมายของภูมิปัญญาท้องถิ่นในบ้านเรามีอย่างเป็นอย่างไรใช่ไหมคะอ่าวันนี้นะคะ วันอังคารเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับด้านประเพณีและโบราณสถานที่สำคัญนะคะ อ่าเหมือนรูปที่ครูม่ำเอาให้หน้าจอให้ดูเห็นไหมคะ อันนี้คือปราสาทเขาพนมรุ้งค่ะ อ่าเห็นไหมคะอ่าวันนี้นะคะ ประเพณี แรกที่ครูม่ำจะให้เด็กๆได้รู้ก็คือ ประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งลูกอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อ้าว จะจัดขึ้นทุกปีในวันที่สามถึงห้าเมษายนนะคะ แล้วก็จะมี การแห่ ประเพณีแบบนี้ลูก แล้วก็มีพระอาทิตย์ส่องสิบห้าช่อง ที่ปราสาทใช่ไหมคะ คนก็จะมาดูเยอะแยะเลยเห็นไหมลูก ดังไปถึงต่างชาติ เห็นไหมคะ ประเพณีเขาพนมรุ้งก็เขาเพอลงชี้ฉี เขาเพอลงชี้ฉีภาษาจีนนะคะ อ่าต่อไป ประเพณี ประเพณีอะไรเอ่ย ประเพณีขึ้นเขากระโดงค่ะ ภูเขาไฟกระโดงที่บุรีรัมย์นะคะ อันนี้ก็เป็นประเพณีหนึ่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะลูก เด็กๆเคยไปไหมคะ แต่บางคนก็น่าจะเคยไปค่ะ อ่าประเพณีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประเพณีแข่งเรือยาวที่อำเภอสตึกนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะลูก อันนี้ก็คือเป็นการแข่งของชิงถ้วยพระราชทานนะคะ ของสมเด็จพระเทพจะแข่งกันทุกปีที่แม่น้ำมูลอำเภอสตึกนะคะ แล้วก็แข่งเรืออีโปงนะคะ อันนี้ที่หนองตะหมูเราก็เคยแข่งนะลูก แต่ช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์โควิด เราก็ไม่ได้แข่งใช่ไหมคะ แข่งเรืออีโปงก็คือเราใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทำเรือก็คือต้นตาลนะคะ เอามาทำแล้วก็พายแข่งกันเหมือนแข่งเรือยาวอันนี้ลูก เอา เอาอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูมั่มยกตัวอย่างประเพณีก็คือประเพณีว่าว ว่าวอีสานนะลูกที่อำเภอห้วยราช เห็นไหมคะลูกตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยก็จะมีการแข่งทุกปีที่อำเภอห้วยราชนะคะ อ้าว เมื่อเด็กได้รู้ประเพณีแล้วนะคะ วัฒนธรรม นี่เห็นไหมคะคุณครูมั่มเอาของอำเภอนางรองมาให้ดูก็จะมีโบราณสถานที่สำคัญ ที่เด็กๆเคยเห็น ที่ วัดขุนก้องใช่ไหมคะ ก็จะมีอนุสรณ์สถานแห่งเท้าแห่งความรักนะลูกของท้าวประจิตกับนางอรพิมจะเป็นตำนานของ อำเภอนางรองค่ะ เด็กๆก็น่าจะเห็นนะลูกเพราะว่าอยู่ติดถนนเลยนะคะ วัดขุนก้องแล้วก็อนุสาวรีย์แห่งความรัก อันนี้ก็คือโบราณสถานที่สำคัญของนางรองนะคะ ลูกแล้วก็มี ศาลเจ้าเมืองนางรองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ตรงโรงเรียนอนุบาลนางรองนะคะ จะมีศาลเจ้าเมืองนางรองอยู่ ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้อง ให้ความเคารพแล้วก็ ยกมือไหว้เอาพวงมาลัยมาไหว้ใช่ไหมคะลูกขอพรศักดิ์สิทธิ์ให้ผ่านบ้านผ่านเมืองไปด้วยดีใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีและโบราณสถานของเมือง จังหวัดบุรีรัมย์แล้วของเมืองนางรองแล้วนะคะ คุณครูมั่มก็ยกตัวอย่างให้ดูนะลูก และวันนี้ก็จะมีคุณค่าพระวรสารอีกเหมือนเดิมเกี่ยวกับความเรียบง่ายความพอเพียงใช่ไหมคะ ความเรียบง่ายก็เหมือนที่คุณครูมั่มบอกใช้ชีวิต อย่างเรียบง่ายรู้จักรับใช้ตั้งแต่คำสอนและให้ รู้จักการแบ่งปันช่วยเหลือเรื่องการกินและชีวิตที่อยู่ใช่ไหมคะ เหมือนวันนี้เกี่ยวกับประเพณีและวัฒนธรรมบาง บางประเพณีอาจจะมีความเรียบง่ายจากการใช้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นประเพณี แข่งว่าวใช่ไหมลูกว่าวอีสานใช่ไหมคะที่ว่ามาเอามาให้ดูเขาจะทำจากต้นไม้ไผ่ใช่ไหมคะ แล้วก็เรืออีโปงก็ทำจากต้นตาลใช่ไหมคะก็คือไม่ต้องไปหาจากที่อื่นเพราะว่ามันจะมีอยู่ในท้องถิ่นของเราแล้ว อันนี้ก็คือรู้จักการพอเพียง ในการใช้ชีวิตนะคะอ้าวเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะ เด็กๆสามารถไปหารู้ความรู้เพิ่มเติมได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพุธคุณครูมั่มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย ภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเนื้อหาอีกต่อไปนะคะเห็นไหมคุณครูมั่มเอาภาพขึ้นให้ดูแล้วพรุ่งนี้วันพุธเราจะมาดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูมั่มให้ความรู้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพุธเรามาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆวันนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องประเพณีและวัฒนธรรมใช่ไหมคะอ้าว คุณครูมั่มให้ความรู้แล้วเด็กๆอยู่บ้านอย่าดื้ออย่าซนนะคะดูแลสุขภาพเหมือนเดิมนะคะบ๊ายบายค่ะ